กดเลยนะ
กดเลย
อันนี้เป็นบอสอะไรอยู่เนี่ยฟาร์มไก่ยักษ์ โอ้ไปสู้กับ Angry Bird ดีกว่างี้ยังสนุกกว่าเยอะเลย
Angry Bird โหดนะ ไม่รู้มันจะ bug เปล่า
ไม่ลองไม่รู้ เฮ้ยอย่ามาใกล้ดิ เดี๋ยวจับทำไข่เจียว
อร่อยอยู่
โดนมาโดน น็อกเลย
ไอ้พวกไก่น้ำโป๊ไปเลยเมื่อกี้
ไอ้พวกไก่ โดนมาโดน เอามันเดินมาแล้วอ่ะ
เออ
เฮ้ยโจมตีใกล้ขนาดนี้เลยเหรอ
งั้นเดี๋ยวพี่แทงให้แล้ว
เอาเดินแล้ว
ไข่เปิดไข่แตกไปโป๊เลย
อ้าว ยิงพร้อม ไม่โดนอ่ะ โอ้
หัวแตกตายหมดแล้ว
เดท
แล้วเกิดใหม่
เอามีเหรอ
มันต้องฆ่าให้ครบ15ตัวที่มันเขียนอยู่ข้างๆอ่ะ
เฮ้ย
โหดมาก
ตายแล้ว ยังเหลืออีก3ตัว
จริงๆพี่ไม่จำเป็นกด skill ก็ฆ่าได้นะ
หมา2ตัวพี่น้อง
ถ้าคอมยูโหดๆพี่จะพาเล่น CSGO เลย
เคาน์เตอร์นะ เล่นได้แต่เฉพาะไอ้ภาคเก่าๆอ่ะ
<laughs> แต่มันออนไลน์ไม่ค่อยได้อะถ้าไม่ใช่เน็ตเดียวกันอะ
ต้องใช้เน็ตเดียวกันเหรอ
ใช่ หรือไม่เคาน์เตอร์ที่มันเปิดเป็นเซิร์ฟแบบ Counter-Strike ไอ้เนี่ย ของภาคเก่าๆอ่ะเป็นเปิดเซิร์ฟซอมบี้ออนไลน์อ่ะ
ใน Steam มาซื้อมาแล้ว อ๋อ หันเฉย อ๋อยิงไกลเลยอ๋อโดนไหม <coughs> โดน ได้5ตัวแล้วเหรอหรือว่าไง
ครบละ 15 ตัว
อ๋อชนะแล้ว วินอีกแล้ว
ไม่ได้เลย
อืมใช่ น่าเบื่อเปิดแล้วไม่ได้อะไรเลย
กดเลย